สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ของมาม่าป๊าป๊า Channel นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการของคนตั้งครรภ์ได้ เจ็ด เดือนนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับคุณแม่ๆมือใหม่นะคะ แล้วก็คุณแม่ๆที่กำลังจะเข้าสู่ไตรมาสสามไปพร้อมกันทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาบอกอาการที่ตัวเองได้ประสบพบเจอมานะคะ ตอนนี้แม่ตั้งครรภ์ได้ประมาณ แปด เดือนกับอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตอาการของช่วงระยะเวลา เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะ ว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะที่ถ่ายทำเกี่ยวกับขนาดของท้องนะคะ ตลอดทุกสัปดาห์ในช่วง เจ็ด เดือนมาให้ดูด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามดูเลยค่ะ ค่ะก็ถือมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะสำหรับอาการของคนตั้งครรภ์ได้ เจ็ด เดือนนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะเหมือนกับแม่ไหมนะคะ ในเดือนที่ เจ็ด นะคะ ก็เป็นการเข้าสู่ไตรมาสที่ สาม อย่างเต็มตัวแล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเลยก็คือขนาดของท้องที่ใหญ่ขึ้นมากจนทุกคนมองว่าเราเป็นคนท้องแก่ไปเสียแล้วนะคะ เรื่องของอาหารการกินนะคะ ก็กินได้ปกติเลย แต่รู้สึกว่าช่วง ไตรมาสที่สามไปเนี่ยน้ำหนักจะขึ้นเร็วมากนะคะ คุณแม่ค่ะ ก็ต้องควบคุมเรื่องของอาหาร หรือว่าชนิดของอาหารที่เราทานนะคะ เรื่องของน้ำนะคะ ก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ ในสัปดาห์ที่ สามสิบ นะคะ คุณแม่ไปไปตรวจกับคุณหมอเนาะ ก็พบว่า สายรกอะค่ะ พาดผ่านด้านหน้าของน้องนะคะ แล้วก็เกือบจะเข้าไปในคอแล้ว คุณหมอก็แนะนำบอกว่าให้ทานน้ำเยอะๆนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวสายรกหรือว่า สายสะดือเนาะลอยขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะแนะนำนะคะ ทานอาหารควบคุมนะคะ แล้วก็ทานน้ำให้เยอะๆนะคะ ยังคงจะต้องทำกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้คุณแม่ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ สิบโล เกือบ สิบเอ็ด โลแล้วนะคะ ซึ่งคุณหมอก็เตือนว่าถือว่าขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ออกเนื้อออกตัวไปออกแต่ท้องนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าหน้าท้องตอนที่แบบว่าคลอดเสร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของอาการนะคะ พบว่าในช่วงนี้เริ่มมีอาการเจ็บจี๊ดลงไปลงไปที่หัวหน่าวนะคะ หรืออุ้งเชิงกรานของเรานะคะ เป็นในในครั้งแรกเลยที่เข้าสู่สัปดาห์เอ้ยเดือนที่เจ็ดนะคะ ก็เจ็บจี๊ดค่ะประมาณ ห้า วินาทีประมาณนี้นะคะ ก็ตลอดทั้งเดือนเดือนที่เจ็ดนี้นะคะ ก็เจ็บจี๊ดอยู่ประมาณ สาม ครั้ง ซึ่งเป็นระยะที่สั้นๆที่จะเกิดขึ้นแน่ๆเลยนะคะ ก็คือการเป็นตะคริวนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ระหว่างเรานอนเนาะ เวลาเรายืดเหยียดแล้วก็จะเกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่ง มีโอกาสที่จะเกิดหลายครั้งแต่คุณแม่ก็รู้ว่าจะเกิดก็เลยแบบว่ามีเทคนิคนิดนึงนะคะ ก็ห้ามไปได้หลายครั้งนะคะ แต่ก็เป็นประมาณสองครั้งนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่เอ้ยเดือนที่เจ็ดนี้นะคะ ที่แบบว่าทำไม่ทันจริงๆ ตอนนอนไม่มีสตินะคะ ถ้ามีกว่านี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วมันก็เจ็บมากๆด้วย ก็แนะนำคุณแม่ถ้าเกิดว่าเป็นตะคริวนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วเนี่ย ก็พยายามนวดบ่อยๆนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม วันก็จะอาการดีขึ้นค่ะ ในส่วนของลักษณะท้องค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็เส้นที่ผ่ากลางหน้าท้องของเรานะคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งเส้นบนแล้วก็เส้นล่างเนาะ เส้นบนนี้จะเริ่มเริ่มปรากฏตอนประมาณเดือนที่หกมาแล้วนะคะ ก็เริ่มชัดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ตอนนี้ท้องยังไม่แตกลายนะคะ ก็พยายามบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะรู้เทคนิคว่าทำยังไงไม่ให้แตกลายก็ inbox หลังไมค์ได้นะคะทุกคน ส่วนเรื่องของน้องที่อยู่ด้านในนะคะ คุณแม่ก็ไปตรวจใน สัปดาห์ที่ สามสิบ นะคะ ตอนนั้นได้ เจ็ด เดือนครึ่งนะคะ ก็น้องอยู่ในลักษณะกลับหัวนะคะ ก็คือโอเค กลับหัวมาตั้งแต่แรกๆที่ตรวจอัลตราซาวด์เดือนต้นๆเลยนะคะ ก็กลับหัวมาตลอดนะคะ แล้วก็ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติถึงค่อนข้างมากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากรัมนิดๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าลูกของคุณแม่ท่านอื่นจะประมาณนี้ไหมนะคะ หมอก็บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะ ก็หลังจากนี้คุณหมอก็จะนัดถี่ขึ้นนะคะ จาก หนึ่ง เดือนครั้งก็จะเป็น สาม สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะคะนะคะ เรื่องของอาการดิ้นนะคะของน้อง เอ่อคุณแม่ยอมรับเลยว่าไม่ได้บันทึกไว้นะคะว่าดิ้นวันละเท่าไหร่ เช้าเท่าไหร่ เย็นเท่าไหร่ กลางวันเท่าไหร่ประมาณนี้ แต่รู้ว่าเขาดิ้นตลอดนะคะ เกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดแน่นอนนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะเผลอลืมไปทำงานนะคะ ก็หมั่นลูบท้องเขาเราก็จะรู้ว่าเขาดิ้นนะคะ แล้วก็เดือนนี้พบว่าน้องสะอึกนะคะ ปกติเราได้ยินคำว่าเด็กสะอึกมาตลอดนะคะ แต่ไม่เคยเจอกับลูกของตัวเองนะคะ ก็ปรากฏว่ามีการสะอึกอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการดิ้นแบบตึบ ตึบตึบเป็นจังหวะนะคะ ลักษณะที่ความถี่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็เป็นประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีเลยทีนะคะ แม่ก็ทานน้ำไปค่ะ กลัวลูกลูกสะอึกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลอะไรหรือเปล่า แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กจะสะอึกนั่นเองนะคะ ก็อาการดิ้นนะคะจะมีสังเกตได้ชัดนะคะ อยู่สองส่วนหลักๆนะคะ ก็คือท้องด้านขวาส่วนบนนะคะ แล้วก็ท้องด้านซ้ายส่วนล่างนะคะ คุณแม่ก็มโนจินตนาการนะคะ เข้าใจว่าด้านขวาบนนี้น่าจะเป็นส่วนของ เท้าเข่านะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของมือหมัดนะคะ ที่น้องตอนยืดเหยียดนะคะ ซึ่งอาการนะคะจะมีการ ขดตัวบ้างนะคะ แล้วก็โก่งตัวบ้างนะคะ จนเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งเดือนที่เจ็ดจะเห็นชัดกว่าเดือนที่หกมากๆนะคะ แล้วก็มีอย่างที่แม่บอกนะคะ ก็คือสองส่วนที่ดิ้นตลอด แล้วก็ดิ้นหลักๆเลยนะคะ ก็ในเรื่องของการนอนนะคะ ช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่าคุณแม่นอนน้อยลงมากนะคะ พยายามนอนให้มากที่สุดนะคะ อาจจะเพิ่มระยะเวลาในการเข้านอนเร็วขึ้นนะคะ เพื่อให้มีเวลาในการนอนนานมากยิ่งขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าช่วงนี้นอนน้อยลงนะคะ เพราะว่าเรากังวลเรื่องท้องของเราด้วย แล้วก็ต้องพลิกตัวตลอด เพราะว่านอนลำบากนะคะ อาจจะอึดอัดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ แนะนำว่าอาจจะต้องตอนนอนตะแคงนะคะ อาจจะต้องมีหมอนหรือว่ามีผ้าบางๆพับไว้รองนอนนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เราสบายขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือท้องเราจะได้ไม่หย่อนลงไปนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการตึงของผิวบนหน้าท้องและอาจจะทำให้ท้องลายได้ อันนี้แม่คิดไปเองนะคะ ก็เวลานอนตะแคงก็ควรจะมีผ้าหรือหมอนรองเนาะ แล้วก็ อืมสำหรับคุณแม่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าจะต้องนอนในตะแคงซ้ายที่เขาแนะนำกันนะคะ ก็คือคุณแม่นอนได้ทุกท่าเลยนะคะ อันไหนที่เป็นท่าที่สบาย เราหายใจสะดวกไม่ได้อึดอัดนะคะ ก็จะนอนท่านั้น แต่ก็พยายามที่จะไม่นอนยาวท่านั้นตั้งแต่กลางคืนจนถึงตอนตื่นตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากให้คุณแม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอาการของคนท้อง เจ็ด เดือนนะคะ ซึ่งก็เป็นพัฒนาการที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งจนถึงเดือนที่หกนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปต่อจากนี้นะคะ แม่จะลงเป็นวิดีโอรูปขนาดท้องให้ คุณแม่ๆได้ดูกันนะคะ ว่าท้องเราเหมือนกันไหมนะคะ แล้วลองให้คุณแม่เดาซินะคะ ว่าท้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่รับชมวิดีโอในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ